รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายประสิทธิ์ศรีแขไตร ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 นางสาวอุไรรักษ์สมศรีใส นางสาวเพ็ญศรีเหมสมัคร และนายธีรชัยผิวขม รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลง ได้แก่ ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารสถานศึกษาเชิงกลยุทธ์ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด เต็มเวลา โดยการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ 1. สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำในการดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้ทันสมัยเหมาะสมกับสถานการณ์และท้องถิ่น นิเทศ กำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมให้ครูมีการผลิตสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในรอบปี ที่สะท้อนให้เห็นภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นตามบริบทของสถานศึกษา เสนอหน่วยงานต้นสังกัดและเปิดเผยต่อสาธารณชน เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และกำหนดให้ครูทุกคนจะทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละ 2 เรื่อง ส่งผลให้นักเรียนผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนของครู ได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้รับบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ เรียนรู้ผ่านสื่อและเทคโนโลยี ที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น และผู้เรียนได้รับการแก้ปัญหาผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ครูจัดการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตร ผลิตและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ได้อย่างเหมาะสม สถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นหัวใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีมาตรฐานการศึกษาเป็นแกนหลักในการประเมินคุณภาพผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัยเพียงพอสำหรับนักเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา 4 ฝ่าย มีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อแจ้งข้อราชการและปรึกษาหารือ การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้พัฒนาการจัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคณะกรรมการตามคำสั่งของโรงเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียน เกิดความเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในการบริหารงาน ได้รับการพัฒนาด้านการเป็นผู้นำ มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการด้านประชาธิปไตย และได้รับการช่วยเหลือตามความต้องการอย่างเหมาะสม ครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเต็มกำลังความสามารถ มีขวัญและกำลังใจในการทำงานจากความร่วมมือร่วมใจของคณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง และรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกันระหว่างครูและลูกศิษย์ สถานศึกษา มีการบริหารงานที่เป็นระบบ เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ได้รับความเชื่อมั่นยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน มีความเข้มแข็งได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ การรายงานผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของครู มีคลังสื่อการเรียนรู้ของครูผู้สอน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทุกมิติ ตรงตามหลักสูตร เต็มตามศักยภาพด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร ดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายอย่างเป็นระบบ รายงานผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดโครงการ เป็นครูมืออาชีพ มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้จัดการเรียนการสอนได้ สถานศึกษา มีโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีนวัตกรรม เป็นที่ยอมรับของโรงเรียนอื่นและชุมชน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับชุมชน เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภายนอกสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ และบุคลากรที่ช่วยสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเสมอมา ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เกิดความรู้สึกมีส่วนร่วมกับโรงเรียน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเต็มตามศักยภาพ นักเรียนที่ขาดแคลน ยากจน เรียนดี ได้รับทุนการศึกษาสนับสนุนสม่ำเสมอ ครูมีขวัญและกำลังใจ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีความเข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครอง ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีกองทุนที่เกิดรายได้และดอกผล เพื่อนำมาเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนทุกปีอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองในด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจเชื่อมั่นในครูและการบริหารงานในสถานศึกษา เกิดการเรียนรู้ที่ดีเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน สะดวกสบายอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้ได้ ครูเกิดความเชื่อมั่นภาคภูมิใจในตนเอง ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับตนเองและสาระการเรียนรู้ที่สอน สถานศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี มีนวัตกรรม ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองและชุมชน ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา SKS Model ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
โรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ สู่โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ โดย SKS Model S Skill 1. ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 2. น้อมนำปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง K. Knowledge 1. ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามช่วงวัย 2. ผลสัมฤทธิ์เริ่มที่ระดับประถมวัย S. Safety and Service 1. สถานศึกษาปลอดภัย 2. บริการประทับใจด้วย One Stop Service ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการและเกิดความภาคภูมิใจดังนี้ เด็กหญิงพิชชากรสอนพิรม ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2565 กระทรวงศึกษาธิการ เด็กหญิงสรัญญาสิทธิจันดา และเด็กหญิงพรยานียอดสิริ มีผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2563 วิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน นางฤดีพิมลช่ำชอง ครูดีเด่นสาระการเรียนรู้การงานอาชีพครุสภา จังหวัดมหาสารคาม นางสิทธิกิจจันสามารถ และนางเมตตาจิตศรีทรัพย์ รางวัลครูดีเด่นด้านการจัดการเรียนการสอน เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตระดับประเทศ นางสิริรัตน์บุตรแสนโคตร รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 18 ปีพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายธนาทิตย์พรหมโสภา โล่รางวัลระดับยอดเยี่ยมครูดีศรีสารคามประจำปี 2564 โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2563 เข้ารอบระดับประเทศ สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ปี 2560 ถึงปัจจุบัน 5 ปีติดต่อกัน จากกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน